เอาล่ะ ตอนนี้ครูมี exercise ให้พวกหนูสองคนได้ลองกัน เขาเรียกว่า mirror acting เราทั้งสองคนจะต้อง copy ท่าของกันและกัน เพื่อที่จะศึกษาจังหวะการแสดงของกันและกัน ผลัดกันนำผลัดกันตามผลัดกันตามผลัดกันนำเข้าใจนะคะ ถ้าเข้าใจนะ หลับตาลูก หายใจเข้าออกมีสมาธิ เมื่อพร้อม เริ่ม
ตามไม่ทันแล้วกันนะ
เร มีสมาธิหน่อยลูก เร เธอเป็นคนนำบ้าง ลินก็อาจจะยังไม่เข้าใจเอ็กซ์ไซส์อะไรสักเท่าไหร่ อย่าลืมมีสมาธิ
เข้าใจค่ะ
เอาใหม่ หลับตา หายใจเข้าออก มีสมาธิอยู่กับตัวเอง พร้อม เริ่ม ใจเย็นกันนิดเดียว ใจเย็นใจเย็น ค่อยใจเย็นให้มันเหมือนมีเชือกตรงกลาง เหมือนกับมีเส้นหนึ่งเส้น ดึงเราสองคนเอาไว้ลูกอ่าใช่ใช่ เอาสิลูกค่อยๆมองตากันสื่อสื่อภาษาตาสื่อตาให้ได้เออ
Only me and only you ฉันจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืน。